วัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Tar OldSailor นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องนะครับการ set up green screen นะครับให้เราเอาไปตัดในโปรแกรมตัดต่อได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ก็เราจะมาพูดกันถึงเรื่องฉากเขียวเองนะครับแล้วก็เรื่องไฟแล้วก็เรื่องการเซตค่ากล้องนะครับเพื่อให้การทำงานกับฉากเขียวของเราเนี่ยทำได้สะดวกและก็ง่ายมากขึ้นนะครับโอเคครับมาถึงองค์ประกอบแรกนะครับที่จะทำให้เราคีย์ green screen ได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็คือข้อหนึ่งก็คือการที่มีฉากเขียวนะครับที่เรียบนะครับก็อย่างเช่นเราอาจจะใช้กำแพงนะครับแล้วทาสีเขียวนะครับหรือเราจะใช้ผ้าสีเขียวนะครับขึงให้ตึงนะครับหรือว่าอาจจะใช้ฉากนะครับที่เราเป็นฉาก pop up นะครับที่เราสามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องเรียบแล้วก็ตึงนะครับเพราะว่าถ้ามีรอยยับหรือว่ารอยที่แบบไม่เรียบเนี่ยจะทำให้การคีย์ green screen ของเรายากมากขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดแสงและเงาที่ไม่เท่ากันทำให้สีเขียวของเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนนะครับแล้วมาถึงองค์ประกอบที่สองนะครับก็คือไฟนะครับไฟตรงนี้นะครับไม่ใช่ key light นะครับแต่เป็นไฟที่เอาไว้ส่อง green screen นะครับไฟตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเพราะว่าจะทำให้เงาของตัวเราเนี่ยมันไม่ไปกระทบที่ green screen นะครับหรือว่าฉากเขียวของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงสามารถทำให้การตัดฉากเขียวของเราเนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับอาทิเช่นอย่างของผมนะครับผมก็จะใช้ไฟสองดวงนะครับของผมเนี่ยใช้วิธีการทาสีไปที่กำแพงนะครับแล้วก็ใช้ไฟนะครับไฟก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับซึ่งมีราคาหลักร้อยนะครับซึ่งก็เอามาใช้ส่อง green screen ได้ก็ใช้ได้โอเคนะครับมาถึงข้อที่สามนะครับข้อสำคัญนะครับในการเซตค่ากล้องของเรานะครับการเซตค่ากล้องก็มีความสำคัญอย่างมากนะครับสำหรับการคีย์ green screen ให้ได้ green screen ที่ดีมากที่สุดที่เราจะทำได้นะครับข้อแรกนะครับเราจะลด motion blur นะครับด้วยการที่เราเพิ่ม shutter speed double จากปกตินะครับจากปกติเราอาจจะถ่าย ยี่สิบสี่ frame per second นะครับเราจะใช้ speed shutter อยู่ที่ สี่สิบแปด หรือ ห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด motion blur ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ถูกต้องนะครับแต่สำหรับ green screen นะครับเราต้อง double เข้าไปนะครับเพื่อให้ภาพมันคมขึ้นนะครับแล้วก็ลด motion blur นะครับเพื่อลดสีเขียวนะครับระหว่างการถ่ายของเรานะครับแล้วเราก็ค่อยไปเพิ่ม motion blur ในขั้นตอนการ edit เอานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรองลงมาก็คือการตั้งค่ากล้องนะครับควรตั้งเป็น manual ทั้งหมดนะครับก็คืออาทิเช่นค่า white balance นะครับเพื่อไม่ให้ค่า white balance เปลี่ยนเวลาค่า white balance มันเปลี่ยนเนี่ยสีเขียวมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะคีย์ยากมากขึ้นแล้วก็ต่อมานะครับก็ควรจะถ่ายเป็น log profile นะครับเพื่อจะทำให้ Dynamic Range เยอะมากขึ้นแล้วก็ใช้ค่า Code X ที่สูงนะครับเพื่อจะทำให้คุณภาพสีเนี่ยดีมากขึ้นและก็จะทำให้การคีย์ Green Screen ของเราเนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับครับผมสำหรับผมก็มีเทคนิคมาแนะนำประมาณนี้ครับสำหรับการเซตฉาก Green Screen นะเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็จบงานได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราประหยัดเวลานะครับแล้วก็มีเวลาเพื่อจะไปรังสรรค์ผลงานชิ้นอื่นๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเรียนรู้ในการตัดต่อนะครับด้วยโปรแกรมตัดต่อต่างๆนะครับก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพราะว่าผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายทำนะครับเทคนิคการตัดต่อแล้วก็วิธีการใช้งานโปรแกรมนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ